สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็ นำปุ๋ยซูเปอร์ไมโครมิกนะคะมาฝากเพื่อนๆเราเนาะนะคะให้ได้ มารู้จักนะคะ นี่ค่ะเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยนะนะคะ หนึ่งซองนี้นะคะ เป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดของพืชนะคะตอนนี้พืชก็ต้องการนะคะเพราะว่าผลิตแบบนาโนนะคะ เป็นนาโนฉีดพ่นปุ๊บนะคะพืชนำไปใช้ได้ทันทีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น สารสกัดนะคะซูเปอร์ไมโครมิกนะคะนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียนะคะค่ะพืชจะโตไวให้ผลใหญ่เร่งรากนะคะเร่งแป้งนะคะเร่งน้ำตาลเร่งหน่อดึงช่อเสริมภูมิต้านทานนะคะปลอดภัยต่อชีวิตนะคะ ผ่านการตรวจสอบจากห้องแลบของห้องปฏิบัติการกลางของกรมวิชาการเกษตรเลยนะคะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะนะคะสร้างรายได้ที่ยั่งยืนนะคะใครที่สนใจ นำไป สามารถ พิมพ์ชื่อที่อยู่ เบอร์โทรนะคะสั่งสินค้าได้เลยหรือว่าก็ต้องการที่จะนำเซตทดลองไปใช้นะคะเราก็จะแจกเซตทดลองฟรีนะคะขอให้มีชื่อที่อยู่และเบอร์โทรไว้ใต้โพสต์นะคะค่ะก็คือตัวนี้เลยนะคะ ยอดขายอันดับหนึ่งนะคะสุดยอดมากนะคะทุเรียนพันไร่นะคะสามารถทำติดดอกออกผลได้ดีมากเลยค่ะตัวนี้นะนะคะค่ะดูได้เลยแล้วก็มีนี่ค่ะหนึ่งซองนะคะหนึ่งซองนี่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีจ่ายปลายทางค่ะนะคะมีจ่ายปลายทางส่งฟรีค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบนี่ส่งฟรีนะคะค่ะหรือว่าต้องการเซ็ตทดลองก็บอกได้นะคะก็หนึ่งกล่องนะคะ หนึ่งกล่องนี้ สามพันห้าร้อย นะคะ สามพันห้าร้อย มีทั้งหมดสิบซองนะคะถ้าซื้ออตอนนี้นะคะเราก็จะมีโปรนะคะซื้อหนึ่งแถมอีกห้าซองเลยค่ะนะคะ